สวัสดีค่ะ วันนี้เอาเมนูน้ำพริกสุดประหยัดแล้วก็สุดอร่อยมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้ว นั่นก็คือเมนูน้ำพริกปลากระป๋องผัดปลาร้ารสชาติเผ็ดนัวนะคะ แล้วก็กลมกล่อม เป็นเมนูที่คลุกกับข้าวสวยร้อนๆแล้วอร่อยมากๆ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีพริกแห้ง กระเทียม ผงชูรส เกลือแกง น้ำตาลทราย น้ำปลาร้า น้ำมันสำหรับผัด ปลากระป๋อง ก่อนอื่นเอากระเทียมจีนมาสับเตรียมไว้ ใช้ประมาณสิบกลีบนะคะ จากนี้ให้นำพริกแห้งมาคั่วให้สุกหอม ใส่เกลือลงไปสักหน่อยนะคะ เวลาคั่วกลิ่นพริกจะได้ไม่ฉุนจนเกินไป พริกสุกได้ตามที่ต้องการแล้วก็เอามาตำ ตำให้ละเอียดดีเลยนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกตำก็เอาไปปั่นก็ได้ ขั้นตอนแรกนำกระเทียมจีนที่เราสับไว้เอามาผัดกับน้ำมันให้หอมเหลือง แม่ลุงจะผัดกระเทียมให้ออกไปทางเหลืองเลยนะคะ กลิ่นของน้ำพริกจะได้หอมๆ พอกระเทียมหอมเหลืองได้ตามที่ต้องการแล้วใส่พริกป่นลงไปค่ะ ความเผ็ดตามชอบแม่ลุงก็จะเน้นเผ็ดหน่อยนะ เพราะว่าน้ำพริกสูตรนี้จะต้องเผ็ดนัวนะคะ นำพริกมาผัดกับน้ำมันก่อนก็เพื่อให้พริกมีสีที่สวยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอม พริกขึ้นสีดีแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะแม่ลุงใช้หนึ่งกระป๋อง แล้วก็ยีเนื้อปลากระป๋องให้เป็นชิ้นเล็กๆให้เข้ากับน้ำพริก ผัดปลากระป๋องแล้วก็พริกให้เข้ากันดี พอผัดทุกอย่างได้เข้ากันดีแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือแกง ผงชูรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาร้า ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมรสชาติดูว่าชอบรสประมาณไหน ปรุงได้ตามชอบ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกปลากระป๋องผัดปลาร้า ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูน้ำพริกปลากระป๋องผัดปลาร้า รสชาติของเขาก็จะเผ็ดๆนัวๆกลมกล่อมนะคะ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนี้เข้ากันมากๆ ยิ่งมีผักแกล้มนะคะ ทุกคนยิ่งเข้ากัน เป็นสูตรน้ำพริกแบบง่ายๆ แล้วก็สุดประหยัด ใครที่ชอบกินปลากระป๋อง หรือว่าชอบกินน้ำพริกนะคะ ก็ไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ